หลายคนบอกว่าเอ้ยถ้ารถแรงไงขับก็แรง ไม่เหมือนกันนะครับ
ครับผม
การเติมคันเร่งผิดจังหวะก็เพี้ยนได้นะครับใช่ฮะไม่ใช่ว่ารถทุกคันแรงแล้วมันจะ วิ่งได้เวลาดีเท่ากันทุกคนนะ
ใช่ครับ มาดูครับ
ดูฮะ
ณัฐพล หมู่เพชรอาร์ม LED อาร์มเบรกซิ่งทอรักกราด โอ้ย
ล้อหน้ายกออกไปเลยครับ
ออกตัวไม่ดีครับ
นี่ฮะ
ออกตัวเหี่ยวไปหน่อยแต่ท้ายมา โอ้ 9.402 ครับ
โอ้โห
9.402
9.402 ครับเวลาดีกว่าเดิมครับ
9.402 ตอนนี้อยู่ที่ 3 อย่างไม่ อยู่ที่ 4 ครับยังไม่เป็นทางการครับ
4ฮะยังไม่เป็นทางการครับ
อยู่ที่ 4 ยังไม่เป็นทางการ
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณเครื่องดื่มจาก พญานาคครับ
พญานาค นี่ครับแม่กระโจนออกครับแล้วก็สะดุด
เห็นไหมฮะล้อหน้ายกนะฮะ
โอ้